เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 29 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลปกครองอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีตัวแทนนักศึกษาจำนวน 2 คนประกอบด้วย นางสาวลำดวนช่องงาม นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาศรีสะเกษและนายเอกราชโอชารสเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นักศึกษาคณะบริหารศาสตร์ สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยเดียวกัน ได้เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ของศาลปกครองอุบลราชธานี เพื่อยื่นฟ้องผู้จัดการกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ.เนื่องจากว่าไม่ได้รับอนุมัติเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานานหลายเดือนแล้ว นางสาวลำดวนช่องงามนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาศรีสะเกษได้กล่าวว่าตนเข้าเรียนระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ตั้งแต่ปี 2563 ขณะนี้กำลังเรียนชั้นปีที่ 4 เทอมสุดท้ายแล้ว ตนกำลังมีปัญหาความเดือดร้อนอย่างหนักเพราะใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้ว แต่จะไม่มีเงินมาจ่ายค่าเทอม ตนเป็นผู้กู้ยืมกยศ.และยื่นเบิกกู้ยืมกับกองทุนกยศ.ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1/2566 ยื่นเบิกเงินเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน ทางกยศ.ยังไม่ได้โอนค่าเทอมและค่าเล่าเรียนให้แต่อย่างใดทั้งที่เอกสารที่ยื่นให้ธนาคารนั้น ธนาคารระบุว่าเอกสารปกติ ธนาคารตรวจสอบเอกสารถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ตนได้ลงทะเบียนเรียน แล้วแต่ว่าไม่มีเงินมาชำระค่าเทอม ซึ่งก่อนหน้านี้ภาคเรียนที่ 2/2562 ระบบให้กู้ยืมระหว่างนักศึกษา ผู้กู้ยืมกับกองทุนกยศ.ผู้ให้กู้ยืม DSL ซึ่งเป็นเมนูของนักศึกษากู้เงินของกยศ.ได้ขึ้นข้อความว่ายื่นเบิกเงินปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 2 ไม่สามารถเบิกเงินกู้ยืมได้ เนื่องจากคุณถูกระงับการให้กู้ยืมจากสาเหตุกองทุนอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการให้กู้ยืม พอมาถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ทางกยศ.จึงมาเปิดระบบให้นักศึกษาที่ขอกู้ยืมเงินเข้าไปทำเบิกในระบบได้ ซึ่งตอนนี้เขาทำรายการในระบบได้แล้วโดยระบบกู้ยืมเงินของกยศ.ขึ้นข้อความว่าอยู่ในระหว่างการโอนเงินเป็นข้อความเช่นเดียวกันกับภาคเรียนที่ 1/2566 แต่ว่าระยะเวลาผ่านไปนานมากแล้วตนยังไม่ได้รับเงินกู้ยืมในภาคเรียนดังกล่าวแต่อย่างใด ด้านนายเอกราชโอชารสนักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะบริหารศาสตร์สาขาการจัดการมหาวิทยาลัยเดียวกันได้กล่าวว่ามีอาชีพรับจ้างตัดอ้อยขณะนี้ตนเป็นหนี้กยศ.ในระบบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาระหว่างนักศึกษากู้ยืมกับกองทุนกยศ.ผู้ให้กู้ยืม DSL แต่ตนยังไม่ได้รับค่าเล่าเรียนครบตามจำนวนที่เป็นหนี้ในระบบทำให้ตนเสียประโยชน์และสิทธิการเรียนการกู้ยืมเรียนดังกล่าวก็เพื่ออนาคตตนจึงจะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอความเมตตาจากศาลปกครองได้โปรดพิจารณาสั่งการให้ผู้จัดการกยศ.ดำเนินการให้เป็นไปตามพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาและการกระทำของผู้จัดการกยศ.ที่ไม่อนุมัติเงินกู้ยืมให้กับพวกตนนั้นจะเป็นการเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าถ้าไม่ได้ เรียนอยู่ชั้นปี 4 แล้วจะจบแล้วเทอมนี้ค่ะแล้วก็เป็นนักศึกษาผู้ใช้สิทธิ์กู้กยศ.ตอนนี้คือเป็นหนี้กยศ.ในระบบแล้วกองทุนเป็นกู้เป็นหนี้ในระบบแล้วเรียบร้อยมียอดหนี้ขึ้นมาโชว์แล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้ก็คือค่าเล่าเรียน ที่ต้องจ่ายให้ทางมหาลัยที่เป็นค่าเทอมอะค่ะทางกยศ.ยังไม่ได้ให้มายังไม่ได้จ่ายให้แต่ว่าในความเป็นจริงคือมันมียอดหนี้ขึ้นมาแล้วมีหนี้คือเป็นหนี้ในระบบเรียบร้อยแล้วแต่ตัวเงินยังไม่มีค่ะยังไม่มีเข้ามา ก็เลยอยากมาขอ ให้ศาลปกครองเมตตาพิจารณาสั่งการให้กยศ.ดำเนินการให้ตังค์ ให้เงินกู้ยืม เพื่อแบบไปจ่ายค่าเล่าเรียนนะคะเพราะว่าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ช่วยตรงนี้มาคือก็ไม่รู้ว่าจะไปหา ตังค์จากที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมเพราะตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่ ค่ะ
ผมเพิ่งเรียนครับผมยื่นกู้เป็นครั้งแรกแล้วผมเพิ่งเรียนเมื่อปีที่แล้วกู้เมื่อปี2566แล้วก็ตังเข้าแค่ เดือนเดียวครับผมที่ผมกู้ไป แล้วก็ของเทอม2ผมก็ยื่นกู้ไปแล้วแต่ว่า ในแอปของกยศเขาบอกว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางกองทุนกยศยังไม่โอนเงินมาให้ ครับผม แล้วก็ ส่วนเรื่องความลำบากแน่นอนครับถ้าผมไม่ลำบากจริงๆผมคงไม่มากู้กยศ เพราะว่าการเรียนก็ต้องใช้ตังค์แล้วก็สอบอะไรพวกเนี้ยต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยเรียนก็ต้องมาที่มหาวิทยาลัยเรื่องกิน เรื่องใช้ค่ารถค่าเดินทางต้องใช้ครับผม เพราะว่าผมทำงานตัดอ้อย ไม่ใช่งานประจำเป็นงานที่ทำได้รายวัน บางวันก็300กว่าบาทบางวันก็400กว่าบาทครับผมไม่ได้เป็นงานประจำไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีค่าครองชีพที่ว่ามีประกันสังคมไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขาครับผม จึงอยากจะขอเมตตาครับขอความเมตตาจาก ศาลปกครองเพื่อที่จะ ให้สั่ง กองทุนกู้กยศ พิจารณา อนุมัติเงินที่พวกผมกู้ไปทุกๆคนที่ไม่ได้ แล้วก็ที่เป็นเหมือนผมอะครับอยากให้อนุมัติเร็วกว่านี้